ดีใจที่ทุกคนคลิกเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์สารพัดคำถามเกี่ยวกับการยืดผมถาวร และในคลิปนี้ค่ะเราจะพูดถึงการดูแลผมหลังจากการยืดผมถาวรไปแล้วทำไมเรายืดผมถาวรแล้วไม่ตรง แล้วเราจำเป็นไหมที่ต้องยืดผมถาวร คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ สำหรับคำถามแรกที่ว่ายืดผมถาวรอยู่ได้นานแค่ไหนค่ะสำหรับการยืดผมถาวรค่ะ ทุกคนเขาก็จะอยู่ไปได้ยาวๆเลย ในส่วนบริเวณที่เรายืดผมเท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดเป็นผมที่งอกมาใหม่ค่ะ ตรงบริเวณส่วนโคนผมก็จะเป็นผมที่เรายังไม่ได้ทำการยืดผมถาวร ดังนั้นเขาจะเป็นผมเดิมของเราก่อนที่เราจะได้ทำการยืดผมนั่นเองค่ะทุกคน มาถึงคำถามยอดฮิตค่ะสำหรับการยืดผมถาวรแตกต่างยังไงนะคะ กับการทำเคราตินสดสำหรับการยืดผมถาวรค่ะ จะเป็นการใช้น้ำยาเข้าไปเปลี่ยนที่โครงสร้างของเส้นผมเลย แต่ถ้าเกิดเป็นการทำเคราตินสดนะคะ ก็จะเป็นการใช้สารเคมีเข้าไปเคลือบเพื่อคงสภาพของเส้นผมไว้ ดังนั้นถ้าเกิดเรายืดผมถาวรใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ได้นานมากกว่าการทำเคราตินสดนั่นเองค่ะทุกคน ถัดมาจะเป็นคำถามที่ว่ายืดผมถาวรไปแล้วกี่วันถึงสามารถที่จะสระผมได้ใช่ไหมทุกคน บางร้านนะคะก็อาจจะให้รอ 3 วัน บางร้านนะคะ ก็สามารถที่จะสระผมได้เลย อันนี้แปลว่าขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่แต่ละร้านใช้ค่ะ แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็คือได้ลองมาทั้ง2ผลิตภัณฑ์ในการทำผมให้กับคุณลูกค้านะคะแปลว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของขั้นตอนที่เราเช็คน้ำยา แล้วความยืดหยุ่นของผมได้นะคะ แล้วก็เราหนีบผมได้ 100% แล้วก็การนิวโทรไลซ์หรือว่าการโกกด้วยน้ำยาสูตร B ของเรานะคะทำได้ทั่วทุกเส้นทุกชั้น ทุกช่อผมนะคะแปลว่าเวลาที่เราสระไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างทั้งน้ำยาที่เขาเคลมว่า 1 วันสามารถสระผมได้เลย แล้วก็น้ำยาที่บอกว่ารอ 3 วันแล้วสามารถที่จะสระผมได้เลยนะคะ อันนี้ก็ลองมาทั้ง 2 ผลิตภัณฑ์แล้วก็คือไม่ได้เห็นความแตกต่างหลังจากที่เราสระนะคะมานะคะก็เป็นคำถามที่ดีมากๆแล้วเชื่อว่ามีคนสงสัยข้อนี้เยอะมากว่าเวลาที่เราไปยืดผมถาวรแล้วเนี่ยผมเราจะเสียเพิ่มไหม อันนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องดูว่าผมเราก่อนการยืดนะคะ มาแบบไหน ถ้าเกิดว่าผมเราก่อนการยืดนะคะ เป็นผมที่ไม่เคยได้ทำเคมีอะไรมาเลย แน่นอนว่าเวลาที่เราไปยืดผมก็จะไม่ได้ทำให้ผมเสียเพิ่มแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเรานะคะมีความแห้งอยู่แล้ว เวลาที่เราไปทำผมเนี่ยก็อาจจะมีความแห้ง แต่ว่าในบางร้านค่ะ เขาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นทรีทเมนต์นะคะ ในเรื่องของการดูแลผมที่มาช่วยเสริมไม่ให้ผมเราเสียเพิ่มนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็ในส่วนนี้นะทุกคนให้เราดอกจันไว้เลยนะคะว่าบางทีบางครั้งนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของขั้นตอนการทำงานแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละร้านด้วย ถ้าเกิดให้แนะนำหรือว่าไกด์ให้นะคะว่าแล้วเราควรจะเลือกร้านแบบไหนในการยืดผมนะคะแปลว่าร้านเส สริมสวยนะคะ หรือว่าร้านซาลอนที่เขามีความชำนาญ step แรกเลย ถ้าเกิดเราเดินเข้าร้าน แล้วเราอยากจะยืดผมก็เชื่อว่าร้านที่ professional ค่ะ ส่วนมากเขาจะ test ผมให้เราก่อน อันนี้ก็แอบบอกไว้นะคะ ในการตัดสินใจเลือกร้าน เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากนะคะ ก็คือยืดผมถาวรไปแล้วผมไม่ตรงนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะ ก็ต้องมาแยกเป็นส่วนๆเป็นประเด็นนะคะว่าผมที่ไม่ตรงเนี่ยไม่ตรงยังไงนะคะ ส่วนมากก็จะเจออยู่ 3 อย่างก็คือไม่ตรงทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ตรงตรงบริเวณส่วนปลายนะคะ แล้วก็ไม่ตรงตรงบริเวณส่วนโคนนะคะ มีรอยหักนะ มาถึงในส่วนที่ไม่ตรงตรงบริเวณทั้งหมดก่อนนะคะ ในส่วนที่ไม่ตรงทั้งหมดส่วนมากจะเกิดจาก 3 สาเหตุนะคะ คือ 1. เทสน้ำยา เช็คน้ำยาไม่ได้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือเวลาที่เราหนีบผมนะคะ เราหนีบไม่ 100%ส่วนที่ 3 ก็คือในขั้นตอนของการโกรกหรือว่า neutralize หรือว่าการลงน้ำยาส่วน B นะคะ เราลงไม่ทั่วไม่ได้เวลานะคะ แล้วก็ลงไม่มากพอที่ผมต้องการนะคะ ส่วนในส่วนของข้อที่2นะคะก็คือการที่ผมเราไม่ตรงส่วนบริเวณปลาย ในส่วนที่ไม่ตรงบริเวณปลายนะคะ ถ้าเกิดผมเราไม่ตรงแล้วเป็นเหมือนเส้นไม้กวาดนะคะ ทุกคนเป็นเหมือน S เนี่ยในส่วนปลายอันนี้นะคะ ทุกคนให้เรานึกถึงเลยว่าอันนั้นอะคือผมไม่ใช่ไม่ตรง แต่มันคือการที่ส่วนปลายเราช็อตวิธีแก้ไขนะคะ ก็คืออาจจะใช้เป็นการเคลือบเคราตินสดตรงบริเวณส่วนปลาย ถ้าไม่อยากจะตัดผมนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องตัดอยู่ดี เพราะว่าเราเคลือบไปเขาก็จะอยู่ได้แค่ 4 เดือนหรือ 6 เดือน ตามแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ แต่ถ้าเกิดอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือให้เราอะตัดเล็มผมในส่วนที่แห้งเสียออกไปก่อนการยืดนะคะ เวลาที่เรายืดมาแล้วผมเราก็จะตรงสวย 100% แล้วก็อีกอันนึงก็คือไม่ตรงตรงบริเวณส่วนโคนนะคะ เป็นเหมือนรอยหักรอยที่เครื่องหนีบผมนะคะ อันนี้สาเหตุก็จะมาจากการที่เราลงน้ำยาชิดโคนเกินไป หรือว่าเวลาที่เราหนีบผมนะคะ เราไม่ได้ทำการยกองศาผมนั่นเองค่ะทุกคน การยืดผมถาวรไปแล้วเนี่ย เราจะดูแลผมที่เรายืดมาแล้วยังไงนะคะ ให้เขาสวยไปนานๆสำหรับการยืดผมถาวรนะคะ หลังจากที่เรายืดมาแล้วใช่ไหมทุกคนก็ให้เราใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผมที่เป็นผมตรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำสปานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสปาที่ร้าน หรือว่าจะเป็นการซื้อผลิตภัณฑ์มาทำสปา at home เองที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วก็มีข้อห้ามนิดนึงนะคะ ทุกคนสำหรับการยืดผมมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปทำเคมีนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำเป็นเคมีเบานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสีผมนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการฟอกผม เพราะว่าการฟอกผมค่ะ เขาจะใช้น้ำยาแล้วก็ผงฟอกเนี่ยเข้าไปเปิดเกล็ดผมเพื่อดึงเมลานิน แล้วก็เม็ดสีของสีผมเราออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผมเราเนี่ยฟูหรือว่ากลับคืนสู่สภาพตอนที่เรายังไม่ได้ทำการยืดผมนั่นเองค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เราเจอบ่อยมากเลยค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดเรายืดผมถาวรไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะทำสีผมพร้อมกันเลยได้ไหม อันนี้ขอตอบเป็นหลักทฤษฎีตามที่เรียนมาก่อนนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราทำสีผมพร้อมกับการยืดเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะไม่ให้ทำค่ะทุกคน เขาจะให้รอไปก่อน 7 วันถึงสามารถที่จะมาทำสีผมได้ แต่ถ้าเกิดว่าในชีวิตความเป็นจริงเนาะก็จะมีหลายๆคนนะคะ ที่ไม่ได้มีเวลาในการเข้าร้านซาลอนแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำไปพร้อมกันได้เลย แต่มีทริคให้นิดนึงนะคะ ให้เราทำการยืดผมถาวรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ในส่วนของการทำสีนะคะ อยากจะให้ทำในระดับความสว่างของสีผมที่ไม่เกินระดับ 6 แล้วก็เวลาที่เราทำสีใช่ไหมคะ สีเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เป็นด่าง ดังนั้นเขาจะเข้าไปเปิดเกล็ดผม แต่ว่าไฮโดรเจนค่ะเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรด กรดเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในเรื่องของการปิดเกล็ดผมนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องทำสีผมพร้อมกับการยืดค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ เพิ่มในส่วนของความเป็นกรดหรือว่าไฮโดรเจนนะคะ เพื่อที่จะไปลดความเป็นด่างของสีผมที่เราใช้ แต่ในส่วนนี้นะคะถึงได้บอกไงทุกคนว่าให้เราทำสีผมนะคะ ไม่ควรเกินระดับ 6 เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสีผมนะคะ ในระดับที่มันสูงเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องใช้ความเป็นด่างสูง ซึ่งมันก็จะมีผลว่าผมที่เรายืดมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ตรงสมบูรณ์ 100% นะคะทุกคนสรุปให้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผมเราแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้เสียหายไปจนถึงระดับ 10 นะคะทุกคน อันนี้เราสามารถที่จะเลือกในส่วนของการยืดผมถาวรไปได้เลย เพราะว่าจะทำให้ผมเรานะคะ อยู่กับเราไปได้ยาวๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราผมเสียระดับ 11 ระดับ 12 หรือว่าเทน้ำยาออกมาแล้วไม่สามารถที่จะลงน้ำยายืดผมได้ ก็ให้ทุกคนเลือกที่จะเคลือบเคราตินไปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการรักษาแล้วก็คงสภาพของเส้นผม รอให้ผมใหม่เรายาวออกมาแล้วก็ค่อยตัดในส่วนที่เป็นผมเสียทิ้งออกไปนะคะสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาทางใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตอบคำถามให้ในทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ อย่าลืมที่จะกดติดตามช่องนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปถัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ผมเรากลับมาฟู
353 100ไปเลยนะครับวันนี้